เว้าเรื่องโรงเรียนช่างกลเนาะบัดนี้ <laughs> มันมั่วกันเดะเข้าใจไหม สมัยซุมผมเรียนน่ะ บ่แม่นมั่วผู้สาวบ่ มั่ว มันหลายอย่างเนาะเออ ตอนซุมมันพักอยู่หอพักภูเขาทองซุมมันก็เป็นตานอนนั่น เออ หอพักภูเขาทองขึ้นมานะ เออ เห็นถุงยางมานะ อาจารย์อาจารย์อาจารย์เข้าอาจารย์เข้า มีอะไรสัก ลูกพี่มีอะไรลูกพี่ กูตบมึงได้สักมาฝักมึงเรียกกูแล้วนั่นโอ้ยเงือดไหล เอิ้นลูกพี่จำนี่กวักมือเรียกกันนั่น บ่ได้เกาหัวได้ตอนนั้น ลูกพี่พี่เดี๋ยวใจเย็นกูรู้จักหมดนะเด็กพวกนี้ พวกมึงนั่งดีๆนะเอาแผนเอาแผนออกมา แต่นี่มาตกถึงบักศักบักศักดันจ้องห้องนี้ <laughs> ห้องเดียวเนี่ย ห้องที่มีถุงยางอนามัยเนี่ย เออ อาบน้ำทีนี้ นั่ง มันก็จินตนาการไป ผมว่าตรงนี้อาจารย์ ทำงานตรงนี้ ขาย ขายขายขาย ก็เลยนั่งห้องเรียน กลับห้องมัน เออ